พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ มีเพื่อนจากในไลน์นะครับได้ไลน์มาสอบถามทางพวกเรานะครับเกี่ยวกับ ความรู้ทวงหนี้มันเป็นยังไงกันนะในทางกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็ จะอธิบายง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่เราทุกท่านทราบนะครับว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อย่างนี้นะครับก็ทำให้หลายๆครอบครัวเนี่ยปรับตัวไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ จนอาจจำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของพวกเรานะครับ ทีนี้เนี่ย ทางเรานะครับก็จะได้มาบอกถึงความรู้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้ให้นะครับ ว่าเจ้าหนี้จะต้องปฏิบัติต่อลูกหนี้อย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้ข้อแรกนะครับหนี้อะไรที่เข้าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายการทวงหนี้นะฮะแน่นอนนะครับก็สินเชื่อนะครับพวกการจำนำรถจำนองที่ดินกู้ยืมเงินบัตรเครดิตนะครับ อันต่อมาก็การพนันที่ชอบด้วยกฎหมายการค้าขายทั้งชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ข้อที่สองนะครับใครที่จะทวงหนี้ได้บ้างแน่นอนก็มีเจ้าหนี้นะครับผู้รับมอบอำนาจเจ้าหนี้แล้วก็ไอ้พวกบริษัททวงหนี้นะฮะแต่ต้องจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ข้อที่สามนะครับข้อปฏิบัติในการทวงหนี้นะครับ ห้ามนะครับทวงหนี้กับบุคคลที่ไม่ใช่ลูกหนี้นะครับ ติดต่อทวงหนี้ตามที่อยู่ที่ลูกหนี้ระบุไว้หรือตามภูมิลำเนาของลูกหนี้เท่านั้นนะครับ และการทวงหนี้นะครับก็คือได้แค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ติดต่อได้ในช่วงเวลา แปดโมงถึงแค่สองทุ่มนะครับ ส่วนวันหยุดราชการนะครับติดต่อได้ แปดโมงถึงหกโมงเย็นเท่านั้นนะครับ ผู้ทวงถามหนี้นะครับต้องแจ้งชื่อ แสดงเอกสารการรับมอบอำนาจในการทวงถามหนี้ทุกครั้งนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับใช้วาจาสุภาพไม่เป็นการข่มขู่ดูหมิ่นหรือทำร้ายร่างกายลูกหนี้นะครับ ข้อสำคัญนะครับห้ามทวงหนี้เกินวันละหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดการฝ่าฝืนมีโทษยังไงบ้างนะครับ ก็โทษจำคุกเนี่ยก็คือไม่เกินหนึ่งปีเลยนะครับ หรือปรับสูงสุดก็หนึ่งแสนบาทนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับคือทางกฎหมายเนี่ยนะครับ ต้องการออกกฎหมายเพื่อคุ้มครองลูกหนี้นะครับให้ได้รับการทวงหนี้นะครับที่เป็นธรรมนะฮะอะไรที่มันไม่เป็นธรรมนะฮะใช้ความรุนแรงข่มเหงจิตใจนะครับ ก็ ทางกฎหมายก็ต้องการที่ช่วยท่านนะครับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ